เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ วันนี้กับข่าวแรกนะครับผมขอเริ่มต้นกันที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนละกันเนื่องจากว่ามีกระแสค่อนข้างแรงเลยนะครับในโลกโซเชียลตอนนี้ดูจากรายงานของ บี บี ซี เมื่อวานนี้นะครับที่ได้ออกมาระบุว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตั้งข้อหาผิดกฎข้อบังคับทางด้านการเงินร่วมกว่า หนึ่งร้อย ครั้งซึ่งเท่าที่อ่านและก็พอสรุปได้นะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะโดนทั้งของพรีเมียร์ลีกและก็โดนทั้งของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าด้วยครับทั้งนี้ทัพเรือใบนะครับโดนสอบสวนย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่มีการเทคโอเวอร์สโมสรจากกลุ่มทุนอาบูดาบีส่วนประเด็นหลักๆในช่วงปีหลังๆที่ถูกตั้งข้อหาคือจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ที่ได้รับมามากผิดปกติหากแปลความหมายง่ายๆนะครับก็คือสปอนเซอร์บางกลุ่มก็มาจากบริษัทในเครือหรือว่าใกล้ชิดกับเจ้าของสโมสรแมนซิตี้นั่นเองครับทั้งนี้ครับหากว่าผลตัดสินออกมาว่าผิดจริงนะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะก็จะได้รับโทษแน่นอนก็คือหักคะแนนแต่ถ้าว่าเลวร้ายที่สุดนะครับถึงขั้นขับออกจากลีกเลยล่ะซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือบทลงโทษที่หนักมากทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับก็เชื่อกันว่าทางพรีเมียร์ลีกไม่น่าจะใช้บทลงโทษถึงขั้นรุนแรงในการขับออกจากลีกทีเดียวหากเลวร้ายที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นการปรับลงไปเล่นในลีกที่ต่ำกว่าแทนอย่างเช่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นต้นครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีกระแสข่าวออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะโดนริบแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมารวมแล้วก็ หก สมัยนะครับและจาก หก สมัยที่แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับก็มีอยู่ สาม ซีซั่นที่แมนยูไนเต็ดจบที่ สอง รองจากแมนซิตี้ซึ่งแน่นอนครับหากว่ามีการริบแชมป์จริงทางพรีเมียร์ลีกก็มีสิทธิ์จะมอบแชมป์ให้กับทีมอันดับสองในซีซั่นนั้นๆไปครองดังนั้นก็หมายความว่าเราก็มีสิทธิ์จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพิ่มมาได้อีก สาม สมัยนะครับนั่นก็คือซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่และก็ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคของโอเลกุนนาร์โซชาครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายสำหรับกองทัพปีศาจแดงเรานะครับเนื่องจากว่าคู่แข่งในเกมลีกนัดต่อไปของเราอย่างลีดส์ยูไนเต็ดเพิ่งจะจัดการปลดเจสซี่มาร์ชออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางทัพยุงทองนะครับก็กำลังเร่งหากุนซือรายใหม่ก่อนลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราในอีกช่วงสองเกมต่อจากนี้ด้วยครับแต่ทั้งนี้จากการยืนยันอย่างเป็นทางการของทางลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเกมแมตช์แรกที่พวกเขาจะบุกเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในคืนวันพุธนี้ทัพยุงทองยังไม่สามารถหากุนซือใหม่ได้ทันนะครับทำให้ต้องใช้ผู้ช่วยนะขัดตาทัพไปก่อนซึ่งก็ประกอบไปด้วยคริสอาร์มาสไมเคิลสกูบาร่าและก็ปาโกกันยาโดครับซึ่งกับในรายของคริสอาร์มาสแฟนบอลของปีศาจแดงบางท่านอาจจะคุ้นชื่อนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเคยมาเป็นมือขวาให้กับราฟ รังนิกสมัยที่มาคุมทัพปีศาจแดงแบบชั่วคราวครับแม่ก็ต้องบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนะครับก็หวังว่ากองทัพปีศาจแดงของเราจะไม่เพลี่ยงพล้ำเหมือนในเกมกับแอสตันวิลล่าก่อนหน้านี้นะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดโดยจากการยืนยันล่าสุดของทางไนกี้ที่ออกมาระบุกับทางเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาเผยว่าสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดจะยังคงอิงตามแถลงการครั้งก่อนของทางไนกี้โดยทางไนกี้ยังคงยืนยันว่าเมสันกรีนวูดไม่ใช่นักกีฬาของไนกี้อีกต่อไปและไม่ได้มีสัญญาใดๆที่อยู่ภายใต้บริษัทนับตั้งแต่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าณปัจจุบันนี้ไนกี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับเมสันกรีนวูดอีกต่อไปแล้วครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอองโตนี่มาซิยานกันบ้างกับรายงานของทางซามูเอลลัคเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการของนิตยสาร Manchester Evening News กันบ้างนะครับโดยจากรายงานระบุว่าตอนนี้ทางทัพปีศาจแดงต้องการขายอองโตนี่มาซิยานออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับและต้องการหากองหน้ารายใหม่ที่เข้ามาทดแทนแบบระยะยาวเข้ามาสู่ทีมทางนี้ซามูเอลลัคเฮิร์สก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่าเหตุผลหลักๆที่ทางเอริค เทนฮากอยากจะปล่อยมาซิยานออกจากทีมนะก็เนื่องจากว่าเจ้าตัวนะมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งมากครับซึ่งกับเกมล่าสุดของทัพปีศาจแดงในการเปิดบ้านเจอกับพาเลสมาซิยานก็ไม่มีชื่อเช่นกันนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนี่แหละและหากนับตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มานะครับมาซิยานมีอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันมากถึงห้าครั้งด้วยกันและต้องใช้เวลาในการพักฟื้นรวมถึงสิบหกสัปดาห์หรือว่าประมาณสี่เดือนนะครับซึ่งพลาดการลงสนามไปมากกว่า ยี่สิบ เกมจาก สามสิบสี่ เกมแรกของสโมสรในซีซั่นนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับจากสถิติในซีซั่นนี้อองโตนี่มาซิยานยังไม่เคยอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีเต็มแม้แต่แมตช์เดียวเลยครับซึ่งด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับทำให้เอริค เทนฮากกำลังพิจารณาปล่อยอองโตนี่มาซิยานออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เลยครับและทั้งนี้ครับนอกจากในรายของมาซิยานแล้วนะครับก็ยังมีแฮร์รี่แม็กไกวร์กับอเล็กซ์เตเลสที่คาดว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะของแกรี่เนวิลกันบ้างนะครับที่ออกโรงแนะนำสโมสรว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงอุทธรณ์โทษใบแดงของคาเซมิโร่ที่ได้รับมาจากเกมกับคริสตัลพาเลสที่ผ่านมาเนื่องจากเกรงว่าคาเซมิโร่จะโดนแบนเพิ่มเป็นสี่เกมและอดลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับกับนิวคาสเซิลครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sports ว่าผมคิดว่าเขาจะไม่มีทางรอดหรอกนะกับใบแดงครั้งนี้มันใหญ่เกินไปที่สโมสรน่ะจะเสี่ยงแมนยูไนเต็ดอาจจะเสี่ยงกับการโดนแบนเพิ่มอีกนัดซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เสี่ยงโดนโทษแบนเพิ่มเติมอยู่ดีผมมีความคิดนะว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจะรู้สึกว่าตัวเองจะสามารถผ่านสามเกมนั้นไปได้โดยที่ไม่มีคาเซมิโร่ทั้งแมตช์เจอลีดส์สองนัดและก็เจอกับเลสเตอร์อีกเกมหนึ่งมันจะเป็นเรื่องลำบากสำหรับเทนฮากอย่างแน่นอนเพราะเขาคือนักเตะคนสำคัญและดีที่สุดสำหรับแมนยูไนเต็ดณขณะนี้แล้วนะในรายของคาเซมิโร่นะเขาสามารถเก็บบอลได้อย่างยอดเยี่ยมในแดนกลางและดันประจวบเหมาะกับที่คริสเตียนเอริกเซนน่ะเจ็บหนักซะด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างนะครับโดยบรูโน่ได้ออกมาชี้ว่าตอนนี้กองทัพปีศาจแดงต้องโฟกัสกับเกมต่อไปได้แล้วชมมาเซลซาบิเซอร์ว่าเป็นนักเตะคุณภาพและก็ได้ระบุนะครับว่าเกมนัดชิงคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับได้สัมภาษณ์เรื่องราวเหล่านี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า ข้อความที่ผมอยากจะส่งถึงเพื่อนร่วมทีมในตอนนี้ก็คือเราต้องมองไปที่เกมนัดต่อไปเท่านั้นเพราะมันจะเป็นเกมที่ยากของเราอีกหนึ่งเกมเราไม่มีเวลามานั่งพักเราไม่มีเวลามาให้ปิดสวิตช์เพราะเรารู้ดีว่าการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกมันยากขนาดไหนรวมถึงคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับและก็ยูโรปาลีกด้วยนะที่เราจะลงสนามพบกับบาร์เซโลนาส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมอย่างมากแต่ถ้าคุณไม่ชนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากเสมอแหละตอนที่ผมอยู่ที่โปรตุเกสผมเคยพูดแบบนี้ไว้ประมาณว่าคุณไม่ได้แค่ลงเล่นเกมนัดชิงแต่คุณต้องชนะเกมนัดชิงเท่านั้นเพราะแน่นอนว่าเมื่อคุณอยู่กับสโมสรนี้นั่นคือความคาดหวังที่ทุกคนนะมีต่อคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันกลับมาโฟกัสที่เกมนัดชิงแมตช์นี้เราจะต้องมีวิธีคิดที่ดียิ่งกว่าที่ผ่านมาเลยนะเพราะมันจะเป็นเกมนัดเดียวที่อาจจะเป็นแรงผลักดันอย่างมหาศาลให้กับเราในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ด้วยสำหรับในรายของมาเซล ซาบิเซอร์ความทรงจำของผมก็คือในเกมนัดนั้นแหละที่เราบุกเยือนอาร์เบไลซิกมันไม่ดีเลยนะเพราะพวกเขาทำให้เราตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เขาก็เป็นนักเตะที่ดีมากจริงๆเป็นกองกลางที่ดีมากๆเลยแหละเขาสามารถยิงจากนอกกรอบได้และเขาก็ยิงประตูที่ยอดเยี่ยมให้เราเห็นมาแล้วมากมายด้วยเขาจะเข้ามาเพิ่มตัวเลือกให้กับเราในระหว่างที่คริสเตียนเอริกเซนบาดเจ็บอยู่เขาเป็นอีกคนที่จะทำให้คนอื่นในทีมน่ะต้องเจองานที่ยากขึ้นในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงเรารู้ว่าการจะเป็นตัวจริงเนี่ยมันยากขนาดไหนนะและเราก็มีนักเตะอีกคนนึงที่จะเข้ามาสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในทีมเช่นกันดังนั้นทุกคนต้องทำให้เต็มที่ที่สุดซึ่งก็รวมถึงคนที่ได้เป็นตัวจริงในช่วงก่อนหน้านี้อย่างผมคาเซมิโร่และก็เฟร็ดด้วยแต่ก็แน่นอนว่าเรามีความสุขนะที่ได้เขามาร่วมทีมเราเชื่อว่าเขาจะช่วยเราได้อย่างแน่นอนผมคิดว่าเขามีสภาพร่างกายที่ฟิตอย่างมากและก็สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเพราะเขาลงเล่นมาตลอดดังนั้นผมหวังว่าเขาจะช่วยเราได้เยอะมากเลยล่ะ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม